ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
ไปทาน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากับจานเปล่า ไม่ใช่นะคะ มาเฮ็ดสลัดกินนะทุกคน มื้อง่ายๆ ของสาวสว่างวันนี้ก็คือกินสลัดนะคะ มาจัดจานกันเลยดีกว่า บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ นี่คือสลัดที่มุ้ยทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนค่ะ มุ้ยก็สิวางไว้นำกันเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีสลัดที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วับ นี่เลยนะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไรบ้างในนี้ก็จะมีพริกนะคะ พริกแดง พริกหยวก พริกหวานนั่นเองนะคะ แล้วก็แครอท และก็นี่คือราดิชนั่นเองนะคะ สารวิตามินเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพเลยนะคะทุกคน มา บ่เว้าหลายยายห่างหมู่เจ้า แล้วก็อกไก่เราทำการย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาจัดจานกันเลยดีกว่าจ้า อย่างแรกนะคะ สลัดเราต้องการกินเยอะกินน้อย เราก็เอาตามอัตราส่วนที่เราต้องการนะคะทุกคน ให้ดูในการทำไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะประมาณนี้ และก็สลัด มิกซ์สลัดนะคะ ลง on top เลยทุกคน ง่ายๆ ค่ะ เมนูอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็คือ ทานอะไรนิดๆ หน่อยๆ พอนะคะ เพื่ออะไร เพื่อรักษาสุขภาพของเรานั่นเอง มุ้ยขอเน้นมะเขือเทศเยอะๆ หน่อยนะคะ เพราะว่าชอบ เราก็มาดูไก่กันเลยจ้า ไก่อยู่ไหน ว้าวว้าวว้าว อยู่นี่เองค่ะทุกคนคะ สีสันน่าทานมากเลย ขอหนึ่งชิ้นนะคะทุกคน อย่างนี้เลยนะคะ โอ้ ว้าว น่าทานไหมคะ เราก็มาโรยด้วยน้ำซอสกันหน่อยนะคะ น้ำสลัดเล็กน้อยค่ะทุกคน เอาละ วันนี้ก็เป็นวันที่ง่ายสำหรับมุ้ยแล้วนะคะทุกคนคะ ไปทานกันดีกว่า ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย